ชะตาคนที่เกิดวันที่ 21 ในแต่ละเดือนถูกลิขิตมาแบบไหน จะมีบุญวาสนาด้านไหน เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้รู้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงดวงชะตาคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่ 21 นะครับ ตอนนี้วันที่ 21 แล้วนะครับ ว่าถูกลิขิตมาแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างแดนเทพแดนธรรมที่กาญจนบุรีกับผม โดยที่ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องบริจาคมาเลย ผมไม่ได้ต้องเรียรายทุกคนเลยนะครับ เพียงแค่รับชมคลิปเนี่ยรายได้จาก YouTube ก็จะเข้ากองทุนไปสร้างแดนเทพแดนธรรมนะครับที่กาญจนบุรีนะครับ ที่อำเภอห้วยกระเจ้านะครับ ส่วนใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมกราบขอบคุณล่วงหน้าที่เมตตานะครับ ก็วันเนี้ย วันที่ 21 ละคนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ย คนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยดวงชะตาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีอุบุคลิกขัดแย้งในตัวเองนะครับ คือภายนอกดูอ่อนไหวอ่อนหวานนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกดูเหมือนคนอ่อนแออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ คนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากนะครับ เด็ดเดี่ยวนะครับ และเป็นคนที่ แฝงไปด้วยความถือดีหยิ่งถือดีในตัวแล้วก็อวดดีและบางทีก็ เอาแต่ใจเป็นใหญ่ในตัวเองนะภายในคือไม่เชื่อใครภายนอกดูเหมือนยอม แต่จริงๆแล้วจิตใจข้างในไม่ได้ยอมนะครับ เป็นคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็เป็นคนถ้าบางครั้งถ้าคนรู้จริงๆแล้วนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยแข็งก้าวจนบางคนคาดไม่ถึงเลยนะครับ และเป็นคนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ ชอบเข้าสังคม ชอบทำตัวเด่นกว่าคนอื่นนะครับ ท่ามกลางวงสังคมนะครับ แล้วเป็นคนที่บางทีแสดงออกว่าฉันมั่นใจฉันเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ แต่จริงแล้วเนี่ยกลับเป็นคนแล้วภายในรู้สึกว่าไม่ได้มั่นใจเลย แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งเหมือนต้องมีคนคอยผลักดันหรือคอยหนุนถึงจะมีความมั่นใจนะครับ และเป็นคนที่จริงๆแล้วจิตใจแท้จริงนั้นบางครั้งอ่อนแอ เพราะว่ารู้สึกว่า มีความไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาแข็งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็บอกเลยว่าแข็งกร้าวไม่ยอมใครแน่นอนนะคนที่เกิดวันที่ 21 นะครับ ความอ่อนไหวด้วยความไม่เป็นคนที่ด้วยความนิสัยอ่อนไหวภายนอกนั่นเองนะทำให้คนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนคนโรแมนติก เป็นคนที่ชอบสิ่งสวยงามสิ่งสวยงาม ชอบให้ คนเอาใจ เป็นคนที่เข้ากับผู้คนได้ดี เป็นคนที่ ถ้าคนไหนที่สนิทด้วยเนี่ยจะอยากจะเข้าใกล้อยากจะ เข้าหาคนที่เกิดวันที่ 21 นะครับ แต่ถ้าคนที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยากจะเข้าหาคนที่เกิดวันที่ 21 เท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าคนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยอวดดีถือดีจังเลยเนี่ยไม่ค่อยอยากจะยุ่งนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วคนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยเป็นคนที่พิถีพิถัน เป็นคนที่เลือกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเองนะครับ เป็นคนที่ว่าถ้าตัวเองจะต้องเลือกจะต้องได้ต้องเอาดีที่สุด ฉันอยากได้ดีที่สุดสำหรับตัวฉันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ข้อเสียคือเป็นคนที่ คนอื่นอ่านใจยากเป็นคนที่คนอื่นเข้าใจคนที่เกิดวันที่ 21 ยาก คือไม่เข้าใจความรู้สึกจริงๆของคนที่ 21 เลยเพราะเขาจะไม่เก็บซ่อนไม่ให้คนอื่นรู้นะครับสติปัญญาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะครับแก้ไขสถานการณ์ได้ฉับไวเป็นคนที่มีไหวพริบและทันคนนะครับเป็นคนที่มักมั่นใจในสติปัญญาของตัวเองมากจนบางครั้งเหมือนกับว่า อวดดีไปหน่อยนะครับไม่ค่อยยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้หลายด้านเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะครับแล้วก็ถ้าศึกษาด้านศิลปะทุกแขนงจะเรียนได้ดีแต่บางทีก็จะเป็นคนที่มีความรู้พิเศษอะไรที่นอกเหนือจากคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถ้าสนใจในเกี่ยวกับพวก อักษรศาสตร์คือแต่งหนังสือแต่งเพลงแต่งอะไรเงี้ยคำกรต่างๆเนี่ยหรือพวกประวัติศาสตร์มนุษยศาสตร์เนี่ยจะเป็นคนที่เรียนรู้คนอื่นได้ดีนะครับง่ายๆว่าเป็นคนที่เรียนรู้คนอื่นได้ดีหรือจะเกี่ยวกับพวกการงานธุรกิจการปกครองคนหรือฝ่ายบุคคลหรือจะเป็นเรื่องทางการเมืองก็สามารถจะเรียนได้ดีหรือจะทางกฎหมายก็จะไปได้ดีในคนเกิดวันที่ 21 นะครับและเป็นคนที่สามารถจะเรียนรู้ได้หลายๆด้าน พร้อมๆกัน แต่ควรจะระวังว่า บางทีตัวเองเนี่ยมีความรู้เยอะแต่บางทีเอาตัวไม่รอดเพราะว่าหลงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้มากกว่าคนอื่นดังนั้นควรจะถ่อมตัวหรือควรจะฟังความคิดเห็นของคนอื่นจะดีมากเลยนะครับคนนี้จะไปได้รุ่งเลยจะแบบโอ้โหพุ่งกระฉูดงี้ดีกว่านะครับ คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่สามารถเอามาใช้ในยามคับขันได้ดีนะครับแล้วก็ชีวิตมักจะพบมุมหักเหอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มีทำให้ชีวิตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ฉับไวดังนั้นคุณควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรครับเพราะการเปลี่ยนแปลงที่ฉับไวจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอาจจะอยู่ดีได้ย้ายตำแหน่งสูงขึ้นนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณมีเจ้ากรรมนายเวรมาตัดรอนนะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นคือจากเคยมีตำแหน่งอาจจะโดนแย่งตำแหน่งไปอันนี้คือต้องทำบุญเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะฮะเป็นเกี่ยวกับพวกเพื่อนร่วมงานหรือบุคคลในอดีตชาติที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานคุณในอดีตชาติจะดีมากเลยนะครับแล้วก็อาชีพที่เหมาะแก่ คนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยก็คือเป็นเจ้าของกิจการจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเจ้าของกิจการเล็กๆมากกว่านะครับที่จะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตทีเดียวเลยนะครับคือคนที่เกิดวันที่ 21 เนี่ยจะค่อยๆทำค่อยๆเติบโตไปแต่มั่นคงนะครับไม่เหมาะกับทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะครับเพราะอุปนิสัยไม่ค่อยยอมคนนั่นเองนะไม่เอาอกเอาใจใครนะครับไม่ง้อคนอื่นนั่นเองนะครับทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอ็นดูคนที่เกิดวันที่ 21 เท่าไหร่นะครับงานในหน้าที่อื่นที่เหมาะสมก็เป็นพวกงานด้านโฆษณาทำธุรกิจส่วนตัวเองนะด้านโฆษณาพวกสื่อโซเชียลต่างๆงานประชาสัมพันธ์ไกด์ทัวร์นักพูดนักแต่งเพลงหรือจะเป็นพวกงานด้าน เกี่ยวกับพวกบันเทิงต่างๆจะดีแต่ก็ ไม่เหมาะกับพวกงานต่างประเทศหรือองค์กรต่างประเทศใหญ่ๆจะไม่ค่อยเหมาะนะครับง่ายๆว่าไม่ค่อยก้าวหน้านั่นเองนะเพราะว่าบางทีเราดื้อรั้นนะฮะทำให้ผู้ใหญ่ไม่เมตตานะครับงานที่ ทำเนี่ยควรจะเกี่ยวกับพวกเอกชนมากกว่าราชการนะครับแต่ยังไงเนี่ยก็คุณก็ยังสามารถสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเองอยู่แล้วนะฮะง่ายๆว่าคุณไม่ชอบเป็นลูกน้องใครดีกว่าคนที่เกิดวันที่21นะครับ บั้นปลายคุณก็ไม่ได้หยุดทำงานนะคุณก็ชอบทำงานเพราะคุณรักที่จะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะครับง่ายๆว่า สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีดังนั้นคุณรู้ว่าอนาคตคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็วางแผนที่คุณอยากจะทำอะไรได้เลยนะครับค่อยๆทำก่อนอย่าไปคิดว่ามันจะตุ้มรวยใหญ่โตบริษัทใหญ่โตนะครับค่อยๆเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีอนาคตที่ไม่ค่อยแน่นอนเพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วดังนั้นถึงต้องบอกว่าทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยแล้วการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในด้านที่ดีนั่นเองนะครับง่ายๆว่าจุดหักเหเนี่ยจะเกิดจากคนใกล้ชิด คือง่ายๆว่าคนใกล้ชิดจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตคุณแต่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือไม่ดีนั่นคือที่ผมบอกให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะครับการเงินเป็นคนนิสัยขี้เหนียวไม่ค่อยใช้เงินมากนะครับเก็บเงินอยู่ในมือและหาเงินคล่องจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับง่ายๆว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งจับเงินเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระดังนั้นหน้าที่อะไรที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวจะเหมาะกับคนที่เกิดวันที่21อย่างมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่ง่ายๆว่าชอบทำงานพิเศษเพื่อให้ได้เงินมาเยอะๆนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นลูกจ้างหรืออะไรเนี่ยก็จะง่ายๆว่าไม่ค่อยพอใจที่จะเป็นลูกจ้าง คือทำงานอยู่ที่เดียวถ้าเป็นลูกจ้างรู้สึกจะไม่พอใจก็จะคิดจะหารายได้เสริมอื่นอยู่ตลอดเวลาหาทางหาเงินอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเป็นข้อดีของคนที่เกิดวันที่21นั่นเองนะครับ หากญาติพี่น้องใกล้ชิดขอความช่วยเหลือด้านการเงินคนที่เกิดวันที่21ก็ไม่ค่อยปฏิเสธเท่าไหร่นะครับแล้วก็บางทีก็มักจะใจอ่อนกับคนอื่นคือตัวเองขี้เหนียวไม่กล้าใช้แต่เวลาคนอื่นมาขอยืมเงินบางทีก็ใจอ่อนนะครับดังนั้นเนี่ยควรระมัดระวังต้องไว้ใจคนที่เราจะให้ยืมนะครับแล้วก็บางทีเนี่ย คนเกิดวันที่21เนี่ยบางทีทำให้ตัวเองร่ำรวยได้ง่ายบอกเลยนะคนที่เกิดวันที่21มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ง่ายนะเพราะว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งและเป็นคนที่ขี้เหนียวนั่นเองนะแล้วก็เป็นคนที่รักการเก็บเงินชอบเก็บเงินมองการไกลนะครับสามารถตั้งตัวได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองอันนี้คือข้อดีความสัมพันธ์ในครอบครัวนะมีความรักความผูกพันและความสัมพันธ์ก่อนที่ดีกับคนในครอบครัวนะครับชอบช่วยเหลือญาติพี่น้องในครอบครัวอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่มีความกตัญญูมีความเมตตานะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะคอยห่วงใยของคนในครอบครัวอยู่ตลอดนะชอบทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวอยู่เรื่อยๆนะครับหากคนที่เกิดวันที่21เนี่ย ได้ ง่ายๆว่าชอบอยู่กับครอบครัวตลอดนะครับดังนั้นเวลาศึกษาไปศึกษาต่างประเทศศึกษาต่างจังหวัดไปทำงานที่นู่นที่นี่ก็มักจะกลับมาหาญาติพี่น้องอยู่เสมอนะครับไม่ค่อยห่างไกลนะครับบางทีแม้จะห่างไกลไปนานๆสุดท้ายก็จะกลับมาบ้านอยู่ดีนะครับ ความรักหรือคู่ครองนะความรักมักจะเกิดจากเพื่อนก่อนเสมอนะครับคนที่เกิดวันที่21นะมักจะมีความรักเกิดจากการที่ว่าคบกันเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ขยายความสัมพันธ์ก็ไปเป็นความรักนะนิสัยก็จะเป็นคนที่ว่าล่าเริงนะครับคนที่เกิดวันที่21ล่าเริงเข้ากับเพื่อนได้ดีดังนั้นความรักก็จะก่อเกิดจากการที่ว่าเป็นคนล่าเริงคบกับเพื่อนจนกลายเป็นว่าตัวเองอยู่ดีๆก็อ้าวไปหลงรักกับเขาซะแล้วหรือเขามารักเราซะแล้วอะไรเงี้ยนะฮะและความรักจะเป็นคล้ายๆว่าช้าๆค่อยเป็นค่อยไปจากเพื่อนเป็นคนรักดังนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่า ตัวเองจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นเพื่อนมากกว่าแต่พอจะกระเถิบเป็นคนรักเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกว่า เหมือนกับว่า เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถ้าคุณอยากจะมีความรักที่ยั่งยืนเนี่ยก็ให้คุณรู้สึกว่าคนรักคุณเนี่ยเป็นบัดดี้คุณเป็นเพื่อนคุณไปตลอดทางผมว่ามันก็ดีนะถ้าอยากจะอยู่กันช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคนรักช่วงเวลานี้เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเพื่อนได้ดีได้นานนะฮะและคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะฮะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมสร้างมิตรภาพได้ดีดังนั้นก็จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่บ่อยๆจนบางทีคุณก็รู้สึก มีคนชอบเยอะอะไรอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าหากแต่งงานแล้วคนนี้ก็จะทำงานดูแลบ้านก็คือว่าคุณรักแล้วถ้าคุณแต่งงาน คุณก็จะเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลบ้านดูแลครอบครัวโดยที่ ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ยอมอยู่บ้านนะง่ายๆแบบไม่ยอมที่จะอยู่บ้านไม่ยอมเป็นแม่บ้านนะแต่ก็จะดูแลครอบครัวนะคือง่ายว่าฉันก็ ทำบ้านงานบ้านได้แต่ฉันต้องไปทำงานข้างนอกด้วยหรือฉันต้องไปข้างนอกด้วยฉันจะไม่จมปักอยู่เป็นแม่บ้านตลอดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ต้องการคนที่เกิดวันที่21นะฮะต้องการคู่ที่ร่าเริงแจ่มใสช่างพูดช่างคุยดูแลบ้านได้ทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็เป็นคนที่ นอกจากว่า ง่ายๆเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเรื่องจุกจิกจู้จี้นั่นเองนะครับเป็นคนที่เก็บรายละเอียดทุกอย่างและเป็นคนที่ชอบดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง และก็รับผิดชอบได้ดีในสิ่งที่ตัวเองทำนะฮะดังนั้นเนี่ยก็คนที่เกิดวันที่21ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเรื่องความรักเท่าไหร่นะฮะง่ายๆว่าเอาใจใส่คนรักคุณตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลายดีดูแลคนรักตลอดเวลานะจำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคนรักของคุณได้ดีทุกอย่างดังนั้นคนที่เกิดวันที่21เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคู่ความรักเนี่ยก็สามารถกันอยู่ไปกันได้ตลอดชีวิตนะเป็นครอบครัวได้ตลอดชีวิตแล้วก็บางทีก็อาจจะ เจ้าชู้บ้างเป็นเรื่องนิสัยเพื่อความสนุกเฮฮา ง่ายๆว่า ขำๆเงี้ยเจ้าชู้แบบขำๆงี้ดีกว่านะบางครั้งก็คบคนใหม่ไว้เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ระวังนะควรจะระวังเรื่องความสัมพันธ์ด้วยสุขภาพเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยเจ็บป่วยกับใครนะฮะไม่ค่อยเครียดทำให้สุขภาพเนี่ยร่างกายกับสภาพจิตใจก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับร่างกายแข็งแรงทำงานหนักโดยที่ไม่ล้มหนอนนอนเสื่อนะฮะเมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีความกังวลในเรื่องของระบบสตรีนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะถ้าอายุมากขึ้นก็เกี่ยวกับพวกระบบ ภายในของผู้หญิงก็ควรจะดูแลดีๆหน่อยนะส่วนผู้ชายก็เกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากนะควรจะดูแลใจใส่ดีหน่อยนะครับแล้วก็บั้นปลายชีวิตก็เป็นคนแข็งแรงดีอารมณ์ดีหากไม่มีน้ำหนักตัวมากขึ้นนะฮะก็จะดีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับคนอ้วนระวังเรื่องข้อเข่าข้อเท้านะครับหรือไขข้อต่างๆนะครับคนที่เกิดวันที่21ถ้าเป็นอ้วนนะน้ำหนักเยอะนะครับสุขภาพอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะครับส่วนมิตรหรือศัตรูนะครับเป็นคนที่สามารถสร้างมิตรได้เยอะนะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการสร้างมิตรกับคนแปลกหน้านะครับแล้วก็สามารถจะเข้ากับคนแปลกหน้าได้ดีนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันที่21เนี่ย เป็นเพื่อนที่น่ารักสนุกเฮฮากับคนอื่นนะครับดังนั้นก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองนะครับนุ่มนวลอบอุ่นเป็นคนที่ไว้วางใจของเพื่อนเพื่อนนะครับเพื่อนก็จะไว้ใจนะครับเป็นคนที่ใส่ไม่ค่อยชอบยกตนข่มท่านคนอื่นนะทำให้มีคนคบหาเป็นเพื่อนเยอะนะครับแล้วก็ข้อเสียคือไม่ค่อย บางทีไม่ค่อย เอาอกเอาใจคนอื่นนั่นเองนะไม่ค่อยเอาอกเอาใจไม่ค่อยถูกใจผู้ใหญ่งี้ดีกว่าครับบางทีเหมือนกับว่า ถ้าผู้ใหญ่รู้สึกคนไหนที่เจ้าระเบียบตัวเองก็ไม่ค่อยสนใจไม่ถูกใจกับผู้ใหญ่ที่ คนไหนที่เคร่งเรื่องระเบียบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบคนที่เกิดวันที่21งี้ดีกว่าดังนั้นคุณเกิดวันที่21ถ้าคุณรู้คุณก็อาจจะปรับตัวกับคนเฉพาะคนผู้ใหญ่บางคนเท่านั้นเองก็ปรับตัวกับเขาหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยมีศัตรูน้อยมากที่จะมีใครเป็นศัตรูคนเกิดวันที่21นะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะแพ้ความดีงามคนที่เกิดวันที่21ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาคนที่เกิดวันที่21นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยศัตรูของคนที่เกิดวันที่21ก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จะทำให้ชีวิตสะดุดที่ผมบอกแล้วนะเจ้ากรรมนายเวรของคนที่เกิดวันที่21คือเพื่อนในอดีตชาติหรือเพื่อนร่วมงานในอดีตชาตินั่นเองหรือคนในอดีตชาติที่เคยคบหานะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นแบบนี้ในอดีตชาติบ่อยๆนะครับจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับจะเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นถ้าคุณไม่ทำการหักเหชีวิตของคุณจะถูกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยฉุดลง บริวารดวงชะตาเป็นคนที่มีดวงตัวเองเป็นบริวารนะครับนอกเหนือจากชีวิตจะมีดวงเพื่อนๆรายล้อมแล้วคอยสนับสนุนแล้วนะก็ยังมีดวงตัวเองคอยเป็นบริวารคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะดวงคุณมีบริวารคอยอุดหนุนช่วยเหลือคุณก็ถือว่าดีเจ้านายแต่เจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะไม่ค่อยเมตตาทุกคนจะเป็นบางคนที่เมตตาคุณนะครับเป็นคนที่มีบริวารที่ดีคนอื่นคอยดูแลเอาใจใส่ดีโดยตัวเองก็ แต่โดยตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อย จะมีบริวารที่จะมาปกครอง ให้อยู่ใต้ปกครองจริงๆเท่าไหร่งี้ดีกว่าคนที่เกิดวันที่21จะไม่ค่อยมีลูกน้องจริงๆจังๆเท่าไหร่งี้ดีกว่าครับแต่จะมาในลักษณะเหมือนกับเป็นเพื่อนฝูงอะไรต่างๆที่จะมาคอยช่วยเหลือ support มากกว่านะครับแล้วก็พออายุมากขึ้นพอวัยกลางคนเนี่ย ก็จะมีบริวารมากขึ้นตามบารมี <coughs> ดังนั้นเนี่ย คนที่เกิดวัน21ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับบริวารบ่อยๆจะเร่งให้คุณมีบริวารในปกครองคุณ จริงๆจังเนี่ยมากขึ้น คือไม่ใช่แค่บริวารจากเพื่อนฝูงอย่างเดียวนะจะเป็นบริวารคือลูกน้องเราจะมีมากขึ้นเพราะมันจะมีผลต่อการทำธุรกิจในอนาคตนั่นเองนะครับและคุณก็จะมีบารมีในการปกครองบริวารของคุณได้ดีเพราะถ้าคุณไม่ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร บริวารคุณในอดีตชาติบ่อยๆเมื่อคุณมีบริวารมากขึ้นบริวารจะนำเรื่องปัญหามาให้คุณปวดหัวหรือฉุดให้คุณเจอปัญหาหนักได้ในอนาคตนั่นเองนะครับดังนั้นคนที่ เกิดวันที่21เนี่ยมีดวงแข่งขันสูงดังนั้นอย่าทำให้เจ้ากรรมนายเวรมาทำให้บริวารคุณเนี่ยเอาปัญหามาให้คุณ โชคลาภเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคลาภนักนะแต่จะมีบ้างก็ต้องเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติสนิทนะฮะหรือคนใกล้ชิดเนี่ยจะนำแก้วแหวนเงินทองจะนำนู่นจำนี่จะนำของขวัญอะไรมาให้เพราะจะได้จากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมากกว่านะครับมากกว่าที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ อย่าไปสนใจเรื่องหวยรวยเบอร์อะไรเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็คุณจะได้รับการสนับสนุนมากกว่าทางด้านการศึกษามากกว่าด้าน อย่างอื่นดังนั้นคุณก็จะมีคนสนับสนุนให้คุณส่งให้คุณเรียนต่อผลักดันให้คุณได้ทำงานต่อได้เรียนต่ออะไรสูงๆขึ้นถือว่าคุณได้จะมี วุฒิการศึกษาสูงขึ้นก็ถือว่า มีอาชีพมี สติปัญญาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ในอนาคตนะครับส่วนโชคลาภฟุกๆที่แบบจะถือลอตเตอรี่อะไรเงี้ยที่ผมบอกแล้วนะฮะถ้าคุณทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบริวารบ่อยๆคุณก็จะมีโชคลาภฟุกๆบ้าง ที่มาจาก บริวารเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติที่เขาจะไม่มาจองเวรคุณคุณก็จะมีโชคลาภฟุกๆนั่นเองนะครับ แล้วก็การเดินทางเป็นคนที่ต้องเดินทางระยะสั้นอยู่บ่อยๆนะครับเช่นข้ามเขตต้องทำงานต่างเขตเช่นอยู่กรุงเทพต้องข้ามไปทำงานอยู่ที่ ฝั่งธนนนทบุรีอะไรอย่างเงี้ยสมุทรปราการอะไรเงี้ยเป็นเสมออยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะโดยสารรถเรือแบบไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะง่ายๆต้องเดินทางอยู่ ดวงเดินทางอยู่บ่อยๆแต่ดวงทางไกลไม่ค่อยมีนะฮะไม่ค่อยมีเป็นคนที่ ง่ายๆว่า ต้องเดินทางแบบจำใจไม่อยากจะเดินทางแต่ก็จำใจต้องเดินทางด้วยหน้าที่ง่ายๆคือไปทำงานนั่นเองนะครับไม่ได้แบบพอใจที่อยากจะทำงานแต่อยากจะไปเที่ยวไกลๆก็มักจะไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะฮะง่ายๆว่า คือ เป็นคนที่ชอบตัวเองชอบทำงานนั่งอยู่กับที่มากกว่าไม่ค่อยชอบเดินทางแต่ดวงชะตามันต้องให้เดินทางระยะใกล้ๆอ่ะแล้วก็ อายุเข้ากลางคนก็จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวง่ายๆว่ามันเหมือนเก็บกดนะฮะพออายุมากขึ้นแล้วคนที่อยากจะท่องเที่ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปต่างประเทศต่างเมืองต่างที่ต่างถิ่นก็จะได้ไปตอนอายุมากขึ้นกลางคนแล้วจะได้ไปเดินทางบ่อย ดังนั้นเนี่ยแต่ไม่ชอบเดินทางคนเดียวนะครับชอบเดินทางไปกับเพื่อนๆดังนั้นพออายุ เข้ากลางคนไปละ35ไป40ไปอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนมาชวนไปเที่ยวก็มักจะไปกับเพื่อนอยู่บ่อยๆนะเพราะง่ายๆว่าชอบเพื่อนร่วมทางแล้วก็ไปกับคู่ครองมากกว่าเพื่อนไปกับคนรักมากกว่าเพื่อนบางครั้งก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนชวนก็ไปถ้ามีแฟนก็จะไปกับแฟนมากกว่านะครับ หรือบางทีไปกับ คนรักมากกว่าคนอื่น ง่ายๆว่า แล้วแต่ความชอบ เรามาดูกันแต่ละเดือนกันนะฮะคนที่เกิดวันที่21ในเดือนมกรานะครับคนที่เกิดวันที่21ในเดือนมกรามีความทะเยอทะยานแล้วก็รักความก้าวหน้ามีนิสัยไม่สนใจเรื่องคนอื่นนะครับแต่ถ้าคนอื่น อยู่ด้วยหรือคนใกล้ชิดอยู่ด้วยจะได้รับความอบอุ่นจากคุณนะฮะชอบทำตัวเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนนั่นก็คือทุกคนเข้ามาแล้วคุณก็ให้คำปรึกษาช่วยเหลือก็มันก็คุยกับคนให้ความอบอุ่นได้ทุกคนนะครับ ชอบสะสมเงินทองไม่เอาเปรียบใคร ความรักมีไปเรื่อยๆแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างมีก็ช่างไม่มีก็ช่างไม่ค่อยซีเรียสนะครับคนที่เกิดวัน21 กุมภามีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเข้ากับคนได้ง่ายมีวาจาเชื่อดนิ่มๆแบบใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบใจถ้าคนไหนที่คนที่เกิดวันที่21ไม่พอใจและไม่ชอบถ้าเขามาหาเรื่องมาพูดหาเรื่องกับคุณคุณก็จะตอบกลับแบบเชื่อดนิ่มๆนั่นเองนะครับเป็นคนที่ สนุกสนานทะเยอทะยานให้ความสนใจทุกเรื่องเป็นคนที่ความรักสมหวังช้า ง่ายๆว่าถ้าจะความรักอาจจะอายุมากขึ้นแล้วถึงจะสมหวังดังนั้นทำบุญเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะครับคนที่เกิดวันที่21 มีนาสามารถเข้ากับทุกคนและทุกสภาวะได้ดีคบคนได้ตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงสุด มีความรักความเข้าใจกับคนรอบข้างได้ดีนะครับมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดทันคมแก้ไขสถานการณ์ได้ดีรักความก้าวหน้าและทำงาน เพื่ออนาคตตัวเองได้ดีนะครับเป็นคนที่ ความรักไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคนะครับคนที่เกิด21 เมษา จะใจร้อนวูบวามอยู่สักหน่อยนะครับเป็นคนที่ ทำยังไงเนี่ย ทำอะไรเนี่ยแม้จะวู่วามแต่ก็ไม่ได้ถึงกับผิดพลาดร้ายแรงอะไรแต่ก็ควรจะระวังให้มากขึ้นรอบคอบให้มากขึ้นก็จะดีกว่านะครับแต่บางทีถ้าที่บอกไงถ้าวู่วามแม้จะไม่ได้ ผิดพลาดอะไรมากมายแต่ก็อาจจะทำให้ความสำเร็จล่าช้าไปเองนะครับดังนั้นก็ผมคิดว่าควรจะรอบคอบขึ้นจะดีกว่านะครับแล้วก็บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายอ่อนไหวต่อคำพูดของคนอื่นอยู่เสมอนะครับชอบทำงานหนักอย่างมุ่งมั่นความรักไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับคุณเลยคนที่เกิด21พฤษภามีนิสัยมุ่งมั่นเพื่อพิชิตความสำเร็จให้ได้นะครับต้องการแสดงความสามารถให้คนรอบข้างได้รู้ว่าฉันมีความสามารถฉันเก่งฉันทำได้ รักและเคารพในสิทธิของผู้อื่นรู้จักเกรงอกเกรงใจผู้อื่นนะครับแต่มีนิสัยอันนึงที่ตัวเองถือว่าเป็นข้อดีคือเป็นคนที่มีนิสัยมีความตั้งใจแน่วแน่นั่นเองนะครับชอบแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นความรักความเข้าใจ ได้ดีกับคนอื่น21มิถุนาสนใจสิ่งรอบข้างและต้องการให้เรียนรู้สิ่งรอบข้างแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอนะครับชอบอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนุกสนาน แต่เอาจริงเอาจังกับงาน รักความก้าวหน้าและพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้สมหวังนะครับความรักนั้นไม่ค่อยแน่นอนเพราะว่าตัวเองใจตัวเองก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะตัวเองยังไม่มั่นใจหรือเปล่าก็เลยทำให้ความรักไม่แน่นอนนะครับ21กรกฎาคมนะครับ ก็คือ เป็นคนที่สติปัญญาหลักแหลม ทันคน ชอบคบคนเยอะๆนะครับมีพรสวรรค์ในการสร้างมิตรจิตใจดีทะเยอทะยานรักความก้าวหน้าสนใจใคร่รู้ทุกเรื่องมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีความรักเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเฮฮาแบบเพื่อนมากกว่านะครับคือจะมีความรักเหมือนกับเป็นเพื่อนมากกว่าบางครั้งถึงความรู้สึกทำให้คนที่เราคบเนี่ยก็เลยสับสนว่าเอ๊ะฉันเป็นเพื่อนหรือฉันเป็นคนรักกันแน่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจนะครับ21 สิงหาเป็นคนฉลาดหลักแหลมทันคนไม่ชอบเอาเปรียบใครไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบด้วยนะครับความรู้เป็นคนที่มีความรู้ดีมีความหวังในชีวิตสูงตั้งความหวังไว้สูงนะครับอยากเป็นผู้นำและมีความมั่นใจมากจนบางครั้งเกินพอดีไปนะครับจนบางคนก็หาว่าเหมือนกับเวอร์ไปนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับความรักเป็นเรื่องของตัวเองมักไม่ค่อย เข้าใจความรักมักเท่าไหร่นะตัวเองมักไม่เข้าใจความรักของตัวเองเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ กว่าจะรู้หรือจะรู้ใจตัวเองหรือว่าตัวกว่าจะลงเอยกันเนี่ยอาจใช้ระยะเวลานานคือง่ายๆว่าคบกันมาเป็นแฟนกันมาก็ยังไม่รู้เลยว่าฉันรักคนนี้หรือฉันไม่รักคนนี้อะไรเงี้ยนะกว่าจะตัดสินใจมาแน่วแน่ว่ารักหรือว่าบอกรักเข้าไปเนี่ยโหต้องใช้ระยะเวลานานดังนั้นอยู่ที่คุณคิดและตัดสินใจเองนะครับ21 กันยาเข้ากับคนอื่นได้ดีเป็นคนที่ เป็นที่รักของเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตาที่จะเข้ามาหาคุณเขาก็รักเมตตาคุณนะครับเป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบยกตนข่มท่านผู้อื่นทั้งที่ตัวเองเก่งและฉลาดกว่านะครับทำงานต่างๆได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ แบบโลดโผนคือง่ายๆว่าคุณชอบเรื่องราวอะไรที่แบบโลดโผนชอบเรื่องราว <coughs> ตื่นเต้นนั่นเองนะครับความรักเป็นแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่ลึกซึ้งอะไรนักนะฮะคือง่ายว่าไปเรื่อยๆ คิดว่ามันดำเนินการไปตามเวลาของมันซึ่งบางทีบางครั้งคู่ของคุณคนรักคุณอาจจะรอได้หรือรอไม่ได้อันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับ21 ตุลาเป็นคนเฉลียวฉลาดทันคนสนใจรอบรู้ทุกด้านนะครับชอบแก้ไขปัญหามีวาจาเป็นอาวุธได้ดีนะครับง่ายๆว่าใครมาหาเรื่องนี้คุณเจอคำพูดคุณนี่หงายหลังเลยนะครับไม่ยอมให้ใครเข้ามาข่มได้ง่ายๆนะครับไม่ชอบและก็ไม่ชอบข่มคนอื่นนะครับ <coughs> มีคนรักเยอะแยะ เพราะมีจิตใจที่ดีไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ความรักเป็นไปได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เกิดวันที่ 21 พฤศจิกาเป็นคนที่มีสติปัญญาดีฉลาดหลักแหลมชอบเป็นผู้นำรู้จักเอาใจคนอื่นรู้ใจคนอื่นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงนะครับรักความก้าวหน้าและความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จในชีวิตได้ให้สำเร็จนะครับคือเป็นความมุ่งมั่นที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคาดหวังไว้นะครับและเป็นคนที่ไม่ค่อยยอม คนนักคือเป็นคนที่ คืออยากจะทำให้สำเร็จแต่ก็ไม่เคยเป็นคนที่ยอมใครนะครับ ถ้าใครทำไม่ดีกับเขานะฮะคนที่เกิดวันที่21นะจะเป็นคนที่ เชือดด้วยวาจาง่ายๆว่าถ้าเกิดใครจะมาหาเรื่องมาข่มมาง่ายๆว่ามาข่มเหงมาหาเรื่องคนที่เกิดวันที่21นะฮะในพฤศจิกาเนี่ยเขาจะใช้คำพูดตอกย้ำเชือดนิ่มๆด้วยวาจาดังนั้นเนี่ยเจ็บลึกคนที่โดนวันที่21นี้ผมบอกเลยว่าเจ็บลึกนะฮะและเป็นคนที่ความรักไม่ค่อยสมหวังเพราะว่าเลือกมากนั่นเองนะครับคนที่เกิด21พฤศจิกายนครับคนที่เกิด21ธันวาสนใจใคร่รู้ทุกเรื่องนะครับชอบศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับชอบคบคนเก่ง เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานรักความก้าวหน้าแบบสุดๆนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีไม่ชอบยุ่งเรื่องของส่วนตัวของคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเดือดร้อนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนั่นเองนะครับความรักต้องแบบสนุกสนานถึงจะร่วมกันได้ถึงจะสนุกกันได้ถึงจะคบกันได้นะคน21ธันวานะครับดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกอย่างนะครับขอบพระคุณครับ